สวัสดีครับ อี พี ที่หนึ่งร้อยสิบเจ็ด พื้นดวงของคนที่เกิดวันศุกร์เดือน 2 ปีมะโรง ก่อนที่จะไปรับฟังคำทำนายอยากแจ้งให้ทุกคนทราบว่าวันเดือนปีเกิดที่เราใช้ในการทำนายเราอ้างอิงมาจากปฏิทินหนึ่งร้อยปี สำหรับท่านใดที่ไม่มีปฏิทินในการอ้างอิงสามารถเพิ่มเพื่อนทาง คิว อาร์ Code แล้วทักมาสอบถามกันได้เลยนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ คำทำนายของทุกคนที่เกิดบนโลกใบนี้มีทั้งหมด หนึ่งพันแปด ดวงชะตา ตอนนี้ผมกำลังทำคลิปต่อเนื่อง ขอกำลังใจด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สำหรับท่านที่สนใจศึกษาวิชานี้สามารถสั่งซื้อตำราผ่านช่องทางไลน์ได้ที่ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า หก สี่ สอง ห้า หนึ่ง เก้า แถมแผนที่ชีวิตหนึ่งดวงชะตา พร้อมคลิปการเขียนแผนที่ชีวิต และแนะนำการอ่านพื้นฐานดวงชะตา พื้นดวงของคนที่เกิดวันศุกร์เดือน 2 ปีมะโรง เป็นคนเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ จะอยู่กับความผาสุกการสังคมที่ดีมีความรับผิดชอบในหน้าที่ แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีพลิกสถานการณ์เก่งมีชั้นเชิงธุรกิจที่ดี เป็นคนชอบคิดมากหลักๆก็จะเป็นเรื่องของหน้าที่การงานการทำมาหากิน ก็จะทำให้ทุกเรื่องนี้มาก ผู้ใหญ่เอ็นดูให้การสนับสนุนดีแต่บริวารหน้าไหว้หลังหลอก ผักชีโรยหน้า ไว้ใจไม่ได้ ทรัพย์จะได้มาจากการมีโอกาสดีๆมาให้ฉวย เป็นคนที่รักสงบ ถึงจะพบกับปัญหาที่เข้ามากระแทกกระทั้นขนาดไหนก็สามารถหาทางออกให้กับตัวเองได้ ปีที่ดวงตกต้องระวังเรื่องของอารมณ์ความคิดสุขภาพและอุบัติเหตุ ช่วงปีที่ดวงตกจะมีเรื่องสะเทือนใจเสียชื่อเสียงร้อนใจกังวลใจ การสูญเสียทั้งในเรื่องของการงานการเงินความรักและครอบครัว ถ้าไม่รอบคอบตัดสินใจผิดพลาดโอกาสในชีวิตจะถูกปิดลง ชะตาชีวิตของทุกคนถูกกำหนดมาแล้วตั้งแต่เกิดไม่มีใครหนีพ้นวิบากกรรมที่ทำกันมาตั้งแต่อดีตชาติ แม้แต่พระพุทธเจ้าท่านยังมีอยู่สี่ประการที่ไม่สามารถทำได้คือ หนึ่ง ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงกรรมของสัตว์อื่นได้ สอง ความศิวิไลของธรรมะไม่สามารถสื่อสารทางภาษาได้ สาม สติปัญญาให้กันไม่ได้ และ สี่ ถ้าไม่มีบุญหรือกรรมร่วมกัน จะไม่สามารถทำอะไรร่วมกันได้ ถ้าเรารู้เท่าทันวางจิตวางใจให้ดีทำเหตุให้ดีก็จะมีความสุขได้ในทุกๆวัน เลขลางร้ายเงื้อมือมัจจุราชหรือช่วงอายุที่ดวงตกมากที่สุดมีอยู่สี่ช่วงครับ คือเริ่มต้นจาก เก้าถึงสิบ ขวบ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด เจ็ดสิบสองถึงเจ็ดสิบสาม และ แปดสิบสามถึงแปดสิบสี่ ช่วงจังหวะที่ดวงตกมากที่สุดถ้ามีปัญหาเรื่องสุขภาพ หรือเกิดอุบัติเหตุ อันตรายร้ายแรงอาจถึงแก่ชีวิตได้ต้องระวังให้มาก คราวนี้เรามาดูช่วงที่ดวงตกทั้งชีวิตกันว่าตั้งแต่แรกเกิดจนถึงอายุ เก้าสิบเก้า ปีมีช่วงไหนบ้างที่ดวงตก เริ่มต้นจากอายุ เก้าถึงสิบ ขวบ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสอง สามสิบห้าถึงสามสิบหก ห้าสิบถึงห้าสิบเอ็ด หกสิบเอ็ดถึงหกสิบสอง เจ็ดสิบสองถึงเจ็ดสิบสาม แปดสิบสามถึงแปดสิบสี่ และ เก้าสิบสี่ถึงเก้าสิบห้า ช่วงจังหวะชีวิตที่ดวงตกอิทธิพลของตัวเลขจะส่งผลทำให้เราคิดผิดทำพลาดได้ง่ายๆ กิจกรรมใดที่เสี่ยงก็ขอให้เลี่ยง อย่าไปยึดติดกับอดีตจะทำให้เราทุกข์ และอย่าไปกังวลมากกับอนาคตจะทำให้เราไม่มีความสุข ให้อยู่กับปัจจุบันมีปัญหาไหนเข้ามาก็แก้กันไป ปัญหาไหนแก้ได้ก็ดี ปัญหาไหนแก้ไม่ได้ทำให้เต็มที่ทำให้ดีที่สุด ถ้ายังแก้ไม่ได้ก็ขอให้ยอมรับมัน ไม่เช่นนั้นเราจะไม่มีความสุข เกิดปัญหาก็ต้องแก้กันไป เกิดเป็นคนมันต้องมีอารมณ์คิดนึกปรุงแต่งเป็นธรรมดาอยู่แล้ว แต่อย่าไปติดกับความคิด ให้รู้ในปัจจุบันแล้วแก้ปัญหาไป ธรรมชาตินึกคิดปรุงแต่งเป็นธรรมดาของขันธ์ห้า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรูปคือร่างกาย เวทนาคือความรู้สึกต่างๆ สัญญาคือความจำ สังขารหรือจิตตสังขารคือความคิดปรุงแต่ง วิญญาณคือการรับรู้ทางอายตนะทั้งหก มีตาหูจมูกลิ้นกายและใจ ความรู้ตรงนี้ไม่จำเป็นต้องไปจำ แค่บอกให้รู้เฉยๆว่าที่มาและความรู้สึกนึกคิดมาจากไหน แค่รู้แล้วก็แล้วไป ธรรมะคือการทำหน้าที่ ให้อยู่กับปัจจุบัน รู้ทันก็แล้วไป รู้ไม่ทันก็แล้วไป ทำเหตุให้ดี แล้วผลก็จะดีแม้กระทั่งช่วงที่ดวงตกก็ตาม สำหรับคนที่กังวลอยากทราบดวงชะตาล่วงหน้าในปีนั้นในเดือนนั้น หรือหาช่วงจังหวะในการทำธุรกิจ สามารถตรวจสอบดวงชะตาละเอียดกับผมได้ที่ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า หก สี่ สอง ห้า หนึ่ง เก้า ขอให้มีความสุขในทุกๆวันนะครับ สวัสดีครับ